การจตรีใช่ไหมครับคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆพวกนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ถ้าเขาถ่ายรูปแล้วก็กดลงในไปแบบแบบแบบอย่าให้มันบังกล้องเขา
โอนวิชาทั่วไปได้นะครับก็อาจจะเหลือสักสามปีตรงนั้น
เข้าใจไหม เรากดแล้วก็ให้ให้เป็นวิดีโอไปเลย
นะครับ
อ่า
ก็จบแล้วก็จะได้
เข้าใจไหมให้ให้ให้มันวางต่ำๆหน่อยก็ได้แล้วก็เราค่อย
แพทย์แผนไทยบัณฑิต นะครับ หรือว่าอีกกลุ่มหนึ่งเลยเนี่ยจะไวกว่าก็คือมีเป็น
ค่อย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 ดันขึ้นนะนะ
เคยเรียนแพทย์แผนไทยกอไก่อยู่แล้ว มีใบประกอบวิชาชีพ
จะเอาเอาอันนั้นไหมเอาหน้ากว้างมาใส่ไหม
สี่ใบ ถ้าถึงไวจะจบไวสุด
ไม่ต้องเนาะเราให้อยู่ไกลๆนะนะ
ถ้ามีครบสี่ใบนะครับสามารถเรียนจบได้ภายในหนึ่งปี
แล้วเราก็จะได้ขึ้นลงได้นะ
ก็คือในส่วนของวิชาชีพนะครับ เวชเภสัชบำรุงนวดเนี่ยเทียบโอนมาหมดเลย ใช้ใบประกอบเทียบโอนแล้วก็เหลือแต่ในเรื่องของ วิทยาศาสตร์การแพทย์เรียน anatomy physio พวก bio พวก pharmaco pharmaco อะไรต่างๆ ใช้เวลาประมาณหนึ่งปีนะครับ ใช้เวลาประมาณหนึ่งปี แต่ว่าก็หมายเหตุก็คือสี่ใบประกอบวิชาชีพเทียบโอนมานะครับ เพื่อที่จะเอาพรบนั้นเรียนเวลาประมาณหนึ่งปีนะครับค่าใช้จ่ายประมาณ
ดีแต่มันไม่ได้เซ็น
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้เซ็นก็ปลอดภัยไง
หนึ่งแสนต้องมีสี่ใบ
ถ้าเซ็นก็ <laughs> เฉย
นะครับ
แล้วเป็นคนสอน
สำหรับหลักสูตรปริญญาตรีนะครับ
ไอ้คน ไอ้คนสอนไม่ได้เซ็นไอ้คนเซ็นไม่ได้สอน
ของเรานะครับก็คือด้านเวชกรรมไทยนะครับ ก็
แต่มีมีปัญหาขอรับผิดชอบ
เน้นในการตรวจ นะครับวางแผนการรักษาอะไรต่างๆ
<laughs> เข้าใจไหม
นี่พระอาจารย์นี่ของเราแล้วนะ
แล้วก็เป็นการบูรณาการนะครับแพทย์แผนไทยแล้วก็การแพทย์แผน
ฮะ อะไรนะ
กระดาษทิชชู่อะของเรา
ปัจจุบัน แล้วก็ศาสตร์การแพทย์ทางเลือกอื่น
เหรอใช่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 เอามาสิ
นะครับแบบผมเองก็คือเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตร
ใช่หรือว่าเหมือนกัน
ก็ว่า
นะครับของแพทย์แผนไทยบัณฑิต
ของเรา
ฮะ
จริงๆมันเป็นของเราหนูหาไม่เจอ
ก็ได้
นวดไทยนะครับตรงนี้เราน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วเภสัชกรรมไทย
ก็ได้จะเอาไปใช้เดี๋ยวมันไม่มีใครนั่งเนี่ยเอามาวางไม่มีใครนั่ง
ไม่รู้
ถ้าทางปริญญาตรีก็
ใช่ใช่เอาไปเอาไปได้เอาไปได้
ในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์
ไม่แน่ใจว่ามันเป็น
ยานะครับต่างๆพวกนั้น
ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวเราว่ามัน
ผดุงครรภ์ไทยนะครับ การเรียนก็ปีหนึ่งที่วางแผนกันไว้ตอนนี้ก็คือปีหนึ่งปกติเรียนสองถึงสามเทอมอาจจะเป็นซัมเมอร์แต่ว่าก็จะเปลี่ยนเป็นการเทอมสามปีก็คือพอ
อ๋อโอเค เต็มองค์อ๋อเดี๋ยวไม่ต้องรีบเดี๋ยวอันนี้ได้
ถึงปีหนึ่งอาจจะเทอมสามแล้วก็ให้ทุกคนก็คือสามารถทำงานได้
สวยสวยสวย
นะครับ ก็คือเราอาจจะช่วงอาจจะมีพวกใบนวดร้อยห้าสิบชั่วโมงแล้วไปเพื่อแพทย์แผนไทยก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะไปทำงานได้ระหว่างเรียน
โอเคสวย
อาจจะเทอมหนึ่ง
สวยค่ะ
เป็นการฝึกประสบการณ์วิชาชีพด้วยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวให้หนูถ่ายกับอาจารย์ด้วยค่ะ
เรียนสี่ปีนะครับ
ได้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 
แล้วก็ทุกวันนี้นะฮะ
ได้ได้
ถามว่าทำไมเรียนแพทย์แผนไทยกันนะครับอ่า
อ่าติดติดกับอันนั้นด้วยนะเนี่ย
ก็คือในเรื่องของตลาดนะครับเหมือนผมเองเราเปิดคลินิกแพทย์แผนไทยนะครับแล้วหลายๆท่านเนี่ยเปิดคลินิกแพทย์แผนไทยแต่ว่าช่วงนี้บุคลากร
ไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่ค่อยมี บุคลากรบุคลากรน้อยที่จะมาคลินิกเอกชนนะครับ เพราะว่า เมื่อก่อนแพทย์แผนไทยอยู่ภายใต้กระทรวงสาธารณสุขใช่ไหมเขาเทียบโอนไปอยู่อปทไปอยู่พวกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศแล้วก็ทำให้มีตำแหน่งบรรจุเยอะ นะครับ จากเงินเดือนหมื่นสี่หมื่นห้าตอนนี้หมื่นเจ็ดหมื่นแปดสองหมื่นก็แล้วแต่ที่แล้วก็ตำแหน่งบรรจุเยอะนะครับ แล้วก็ ทำให้เอกชน ขาดนะครับขาดแคลนบุคลากรนะครับ ตรงนี้
อาจารย์คะรบกวนถ่ายรูปให้หน่อย
ได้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 ค่ะพระอาจารย์นะคะพระอาจารย์นั่งหันเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าหนูจะขนาบซ้ายขวาค่ะ
ได้ได้ครับ
เดี๋ยวนี้เก่านะครับปัจจุบัน
ได้ได้
แต่ก็รู้จักนะครับ
ค่ะหนูด้วยนะคะ อาจารย์ ติด
รับราชการรับอะไรเยอะนะครับ
ยืนยืนเข่าเก๋ยืนเข่าเอาเข่า
ประมาณนั้นนะครับสำหรับแพทย์แผนไทยบัณฑิตหลักสูตรปริญญาตรีสี่ปีนะครับหรือว่าใครมีใบอยู่แล้ว นะครับก็อาจจะเหลือหนึ่งปีได้นะครับหรือท่านไหนนะครับจบปริญญาตรีแล้วอยู่ในหน่วยงานราชการหรือว่าอยากเป็นอาจารย์นะครับสอนมหาวิทยาลัย
ขอบคุณค่ะ
ก็เรียนปริญญาโทได้นะครับหลักสูตรสองปี นะครับก็มีหลักสูตรการแพทย์แผนไทยมหาบัณฑิตนะครับก็อยากจะเปิดหลักสูตรปริญญาเอกเหมือนกันตอนนี้แต่ว่าอาจารย์ยังไม่ครบสามท่านนะครับยังขาดอีกท่านหนึ่งถ้าอาจารย์ครบก็อาจจะมีปริญญาเอกนะครับการแพทย์แผนไทยปริญญาตรีบัณฑิตนะครับแต่ตอนนี้มีแค่มหาบัณฑิตก่อนนะครับ แล้วก็สาขาอื่นเพิ่มเติมนะครับอาชีวนามัย นะครับวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับเทคนิคการแพทย์การจัดการทางการกีฬานะครับแล้วก็ เงียบนิดนึงนะครับ คนที่ยืนคุยอยู่อ่า แล้วก็เทอมหน้านะครับก็จะมีหลักสูตรเภสัชศาสตร์นะครับก็เป็นโครงการก่อตั้งอยู่ที่นี่ก็คือจะเปิดหลักสูตรเภสัชด้วยนะครับ สาขาอื่นๆนะครับก็มีนะครับพวก อ่าปโทนะครับพวกสิ่งแวดล้อมนะครับมหาบัณฑิตสาธารณสุขมหาบัณฑิตสาธารณสุขตรีจนถึงปริญญาเอกนะครับดุษฎีบัณฑิต ก็ประมาณนี้นะครับก็แนะนำของมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่อยากเน้นย้ำนะครับเพราะว่ามีความ สำคัญนะครับก็คือจำเป็นก็คือในเรื่องของ anatomy นะครับเพราะว่าบางท่านเรียนแล้วฝึกแล้วแต่ว่า คิดว่าตัวเองยังไม่ชำนาญว่าเฮ้ยอาจจะมีอะไรสงสัยอยู่ทิ้งมีอยู่ไหนนั่นอยู่ไหนก็อาจมาดูมาแก้
ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปเรียนแบบไปสอบอาจารย์จริงก็ได้
ข้อสงสัยของตัวเองได้นะครับก็คือในอาจารย์อาจารย์แบบก็จะได้เห็น
ไหน นะ
กันนะครับก็สอนโดยอาจารย์นะครับ
สามพันแปด
อาจารย์ออยก็ ตีแผนตะวันออกโทเอกอนาโตมีศิริราช นะครับอาจารย์เก่งก็ท่านอื่นๆก็ตีกายภาพบำบัดนะครับโทเอกก็กายวิภาคศาสตร์อนาโตมีนะครับก็เหมือนกันในเรื่องของคลินิคอลหรือว่า พวกความรู้ตรงนี้นะนะก็มั่นใจได้ครับน่าจะเป็นรุ่นที่ห้ารุ่นที่หกแล้วแต่ผมหยุดไปประมาณสองปีนะครับ โอเคนะครับก่อนเชิญพระอาจารย์เดี๋ยวเชิญอาจารย์พี่เลี้ยงทั้งสามท่าน นะครับเชิญ อาจารย์โหน่งอาจารย์โจ้นะครับ อาจารย์แอนนี่หน่อยนะครับมาพูดคุยกับพวกเราก่อนนะครับก่อนจะคิวพระอาจารย์เชิญอาจารย์ทั้งสามท่านก่อนเชิญเลยครับ
ขอบคุณนะคะอาจารย์กอล์ฟแล้วก็ สวัสดีปิดท้ายนะคะ.